แน่นอนครับด้านล่างนี้คือสคริปต์ YouTube ความยาวประมาณ หนึ่งพันหกร้อย คำสำหรับการรีวิวรถถัง สองพันยี่สิบหก ไอ T-84 Oplot-M ครอบคลุมรายละเอียดด้านภายนอกภายในสมรรถนะระบบป้องกันและราคาปัจจุบัน ไม่มีหัวข้อไม่มีชื่อช่องและไม่มีการแบ่งซีนตามที่คุณต้องการ ในยุคที่การรบภาคพื้นดินกลับมาเป็นศูนย์กลางของยุทธศาสตร์โลกอีกครั้งรถถังหลักที่มีสมรรถนะครบครันทั้งในด้านการป้องกันการรุกและความสามารถในการปฏิบัติการในสภาพแวดล้อมที่หลากหลาย กลายเป็นสิ่งที่หลายประเทศต้องการเสริมสร้างกองทัพของตนให้ทันสมัย และหนึ่งในรถถังที่ถูกพูดถึงมากในช่วงหลังคือ ไอ T-84 Oplot-M รุ่นล่าสุดปี สองพันยี่สิบหก จากยูเครน Oplot M เป็นรถถังหลักที่พัฒนามาจากแพลตฟอร์ม T-80 ยู ดี ของโซเวียตโดยปรับปรุงใหม่เกือบทั้งคันให้สอดคล้องกับสงครามยุคใหม่ ทั้งในด้านเกราะการสื่อสารการควบคุมไฟและระบบอัตโนมัติต่างๆ จนกลายเป็นรถถังที่สมดุลในด้านประสิทธิภาพ ความคล่องตัวและต้นทุนซึ่งหลายประเทศรวมถึงไทยกำลังใช้งานอยู่ รูปลักษณ์ภายนอกของ Oplot M เต็มไปด้วยความดุดันตัวรถมีความยาวรวมปืนใหญ่ประมาณ เก้าจุดเจ็ด เมตร ความกว้าง สามจุดหก เมตร และสูงประมาณ สองจุดแปด เมตร น้ำหนักอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบเอ็ด ตัน ซึ่งเป็นขนาดมาตรฐานของรถถังยุคใหม่ เส้นสายของตัวรถเป็นแบบ Angular Design ที่ช่วยกระจายแรงจากกระสุนเจาะเกราะ รวมถึงการเคลือบพื้นผิวด้วยวัสดุป้องกันอินฟราเรดและสารดูดกลืนคลื่นเรดาร์บางส่วน เพื่อช่วยพรางตัว เกราะพื้นฐานของ Oplot M เป็นแบบ Composite Multilayer Armor และติดตั้งระบบ Explosive Reactive Armor เอ อาร์ รุ่นล่าสุด เอ็น โอ แซด เอช สอง ที่สามารถหยุดขีปนาวุธเจาะเกราะชนิดตันเดมได้อย่างมีประสิทธิภาพและไม่เกิดอันตรายต่อพลประจำรถเท่า เอ อาร์ รุ่นก่อน ระบบป้องกันยังรวมถึงระบบ Active Protection System เอ พี เอส แบบซาสลอนที่สามารถตรวจจับหัวรบที่พุ่งเข้ามาและยิงสวนกลับเพื่อทำลายก่อนที่มันจะกระทบตัวรถได้ โดยเฉพาะอาวุธปล่อยนำวิถีต่อต้านรถถัง เอ ที จี เอ็ม จากระยะไกลถือเป็นจุดเด่นที่ช่วยให้ Oplot M สามารถรอดจากการโจมตีในแนวหน้าได้ดีกว่าหลายคู่แข่ง เครื่องยนต์ของ Oplot M ในรุ่นปี สองพันยี่สิบหก ใช้เครื่องยนต์ดีเซล หก ที ดี สอง อี Turbocharged สองพัน แรงม้า ซึ่งเป็นรุ่นอัปเกรดจาก หก ที ดี สอง รุ่นดั้งเดิมสามารถทำความเร็วสูงสุดบนถนนได้ประมาณ เจ็ดสิบ กิโลเมตร ชั่วโมง และความเร็วบนภูมิประเทศวิบากอยู่ที่ประมาณ สี่สิบห้า กิโลเมตร ชั่วโมง ระยะทำการอยู่ที่ราว ห้าร้อยถึงห้าร้อยห้าสิบ กิโลเมตร ต่อการเติมน้ำมันหนึ่งครั้ง เครื่องยนต์แบบ Flat Compact หก ลูกสูบแนวนอนของยูเครนนี้มีจุดเด่นตรงที่สามารถทำงานได้ในสภาพอากาศร้อนจัด หนาวจัดและพื้นที่มีฝุ่นหนาแน่น อีกทั้งยังสามารถเปลี่ยนถ่ายบำรุงรักษาได้เร็วมาก โดยใช้เวลาเปลี่ยนเครื่องยนต์ได้ในภาคสนามภายใน สอง ชั่วโมง ระบบเกียร์เป็นแบบอัตโนมัติพร้อมช่วงล่างแบบ Torsion Bar Suspension เสริมด้วยระบบกันกระแทกแบบ Hydraulic Shock Absorber ช่วยให้สามารถเคลื่อนที่ได้มั่นคงแม้ในพื้นที่ขรุขระ และสามารถข้ามสิ่งกีดขวางได้เช่นคูน้ำลึก สองจุดแปด เมตร หรือปีนเนินสูง สามสิบ องศา ด้านอาวุธหลักของ Oplot M ใช้ปืนใหญ่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มิลลิเมตร Smoothbore Cannon พร้อมระบบ autoloader ทำให้ยิงได้ประมาณ หกถึงแปด นัดต่อนาทีโดยไม่ต้องใช้พลยิงประจำรถสามารถยิงกระสุนหลายชนิดเช่น กระสุนเจาะเกราะ เอ พี เอฟ เอส ดี เอส กระสุนระเบิดแรงสูง ฮี กระสุนระเบิดเจาะเกราะ ฮีท ขีปนาวุธนำวิถียิงผ่านลำกล้อง combat ที่มีระยะยิงถึง ห้า กิโลเมตร ระบบควบคุมการยิงของ Oplot M เป็นระบบดิจิทัลเต็มรูปแบบใช้กล้อง Thermal Imaging แบบ Third Generation พร้อมระบบเล็งอัตโนมัติและเครื่องวัดระยะด้วยเลเซอร์ Laser Rangefinder ซึ่งทำงานร่วมกับ Ballistic Computer ช่วยคำนวณวิถีอัตโนมัติได้แม้ขณะรถถังเคลื่อนที่เต็มสปีด ด้านบนของป้อมปืนติดตั้งปืนกลหนัก เอ็น เอส วี ที สิบสองจุดเจ็ด มิลลิเมตร บน Remote Weapon Station ที่ควบคุมจากภายในตัวรถพร้อมกล้อง Night Vision และกล้องขยายเพื่อใช้ต่อต้านเป้าหมายเบาและโดรน ส่วนด้านหน้าและด้านข้างติดตั้งปืนกล พี เค ที ขนาด เจ็ดจุดหกสอง มิลลิเมตร สำหรับใช้ในการยิงสนับสนุนระยะประชิด ห้องคนขับของ Oplot M ได้รับการออกแบบให้ทันสมัยกว่ารถถังตระกูล ที เจ็ดสิบสอง หรือ ที แปดสิบ อย่างชัดเจน คนขับสามารถมองเห็นรอบคันด้วยกล้อง Day Night Vision แบบ Panoramic View พร้อมจอแสดงผลดิจิทัลที่เชื่อมกับระบบ Navigation จี พี เอส และ Inertial Nav System แบบ Built-in ผู้บังคับการมีหน้าจอสัมผัสที่ควบคุมทั้งกล้องบน อาร์ ซี ดับเบิลยู เอส ระบบตรวจจับเลเซอร์ ระบบป้องกันตนเอง และการสื่อสารผ่าน Tactical Data Link กับรถถังคันอื่น หรือศูนย์บัญชาการ ทำให้ Oplot M เข้าสู่ระบบสงครามแบบ Network Centric ได้อย่างสมบูรณ์แบบ พลประจำรถมีทั้งหมด สาม นายได้แก่ผู้บังคับการ พลขับและพลยิง ซึ่งบางรุ่นสามารถควบรวมกับผู้บังคับการเมื่อใช้ระบบอัตโนมัติเต็มรูปแบบ ห้องโดยสารได้รับการบุเกราะภายในลดแรงระเบิด รองรับแรงกระแทกจากแรงระเบิดด้านล่างได้ถึง สิบ กิโล ที เอ็น ที และมีระบบดับเพลิงอัตโนมัติในห้องเครื่องและห้องลูกเรือ ในปี สองพันยี่สิบหก ราคาตลาดของ Oplot M เฉลี่ยอยู่ที่ หกจุดห้า ถึง เจ็ด ล้านดอลลาร์สหรัฐต่อคัน ซึ่งถือว่าอยู่ในช่วงราคากลางเมื่อเทียบกับรถถังตะวันตกหรือรถถังรัสเซีย โดยยูเครนเปิดสายการผลิตใหม่ในประเทศที่เป็นพันธมิตร และพัฒนาอุตสาหกรรมร่วมกับประเทศผู้ซื้อ เช่นไทย เพื่อให้มีการถ่ายทอดเทคโนโลยีและฝึกอบรมภายในประเทศ หลายประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ตะวันออกกลาง และยุโรปตะวันออกให้ความสนใจใน Oplot M เนื่องจากราคาสมเหตุสมผลประสิทธิภาพสูงและไม่ผูกขาดกับ NATO หรือรัสเซียโดยเฉพาะหลังจากความขัดแย้งในยุโรปที่ทำให้หลายประเทศหันมามองรถถังยูเครนในฐานะแพลตฟอร์มใหม่ที่เชื่อถือได้ แม้จะยังไม่มีประวัติการรบแบบ Mass Deployment ในสนามรบที่เต็มไปด้วยโดรนและ Fire and Forget Missile รุ่นใหม่แต่การอัปเกรดในปี สองพันยี่สิบหก ทำให้ Oplot M พร้อมรบกับภัยคุกคามที่ซับซ้อนกว่าเดิม ทั้งในระดับกลุ่มติดอาวุธและการปะทะระดับรัฐ เทคโนโลยีของ Oplot M จึงไม่ใช่แค่การรวมฮาร์ดแวร์จากอดีตกับซอฟต์แวร์ใหม่ แต่เป็นการออกแบบรถถังที่อยู่รอดในสนามรบยุค เอ ไอ สงครามอิเล็กทรอนิกส์และโดรนบินต่ำโดยไม่ต้องพึ่งเทคโนโลยีตะวันตกหรือรัสเซีย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ Oplot M คือรถถังที่เกิดขึ้นจากสนามรบจริง ออกแบบมาเพื่อต่อสู้ในภูมิประเทศและสงครามหลากหลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นสงครามในเมืองภูเขาป่าหรือทะเลทรายพร้อมระบบป้องกันทั้งเชิงรับและเชิงรุกที่ครบถ้วน ทั้งหมดนี้ทำให้ Oplot M กลายเป็นชื่อที่ถูกจับตามองในวงการยุทโธปกรณ์อย่างมากในปี สองพันยี่สิบหก และอาจกลายเป็นหมากตัวสำคัญของสงครามภาคพื้นดินในอนาคตอันใกล้ หากคุณต้องการแปลงสคริปต์นี้เป็นภาษาอังกฤษ หรือปรับโทนให้เป็นสารคดีเข้มข้น สไตล์เสียงบรรยายสงคราม หรือใช้ศัพท์เทคนิคทางการทหารมากขึ้น บอกผมได้เลยครับพร้อมจัดให้ตรงสไตล์ช่องคุณทุกแบบ